แฮโยโย่สวัสดีครับกลับมาพบกับ adaof อีกเช่นเคยนะครับอยู่กับเกม Ragnarok Origin กันต่อคุณผู้ชมใน EP ที่ 32 แล้วนะครับสำหรับ EP นี้นะครับพาไปลง TOC นะครับหรือว่าชื่อทางการคือ Nightmare Temple เนาะสำหรับตัวของปัจจุบันนะครับ patch ใหม่เป็นซีซั่น3นะฮะก็หลายๆคนคงจะได้ประสบพบเจอกันมาแล้วนะครับกับเหล่าบอสหน้าใหม่นะครับที่เพิ่งมาเดบิวต์เลยนะครับขั้นแรกง่ายสุดคือม้าดำนะครับถัดมาคือ Stormy Knight นะครับแล้วก็เป็นวาขาวนะครับต่อด้วยวาดำนะครับดูโอมันเลยแล้วก็จบที่ Dark Lord นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ผมลงได้ถึงแค่วาดำเองนะครับ Dark Lord ยังกระเสือกกระสนอยู่นะครับยังไม่ไหวนะครับก็เลยลงแค่ประมาณ 3-4 ตัวไปก่อนช่วงนี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวผมก็ไล่อัพนะครับตัวของแตะซีซั่นนี้นะครับขึ้นมาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 88 นะครับอาจจะยังไม่ได้ฝืนไหวมากก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับวิธีลงของทั้ง 5 ตัวกันนะครับแต่ว่า Dark Lord อาจจะยังไม่ได้พาลงนะครับก็เดี๋ยวอธิบายใน hard แล้วกันเพราะว่า hard มันจะดูง่ายหน่อยคือมันไหวแล้วนะครับอ่ะไปดูที่ม้าดำก่อนนะครับตัวแรกเดี๋ยวไปดูกลยุทธ์นะครับตัวของม้าดำเนี่ยนะครับมันจะมีอมตะ2ครั้งนะครับคล้ายๆกับเจ้าปลาหมึกถ้าใครเคยเล่นนะครับแต่ว่าปลาหมึกเนี่ยถ้าเกิดเราตีไวนะครับมันสามารถที่จะ skip phase อมตะได้เลยนะครับแต่ม้าดำไม่ได้นะครับบังคับล็อกเหมือนพวก เจ้าน้องน้ำนะครับตัวซีซั่น1สมัยแรกอะไรอย่างนี้นะครับล็อกได้ 2 ครั้งนะครับskill บอสนะครับมีสะสมพลังงานฟาดดาบ 3 ครั้ง อันนี้ skill แรกเลยนะครับผมแล้วก็มี Dark Assault นะครับชาร์จแล้วพุ่งนะอันนี้ก็จะเป็นพุ่งแบบเส้นตรงเหมือนพวกเจ้าหมูอะไรพวกนี้นะครับนี่ตัวของ m a m a s Field นะครับเข้าสู่ Invisible นะครับเป็น bubble สีม่วงๆนะอมตะ 5 วินะครับอันนี้ก็ต้องรออย่างเดียวไม่ต้อง shield break คุณผู้ชมนะครับก็คือแค่วิ่งหนีฮิวอะไรก็ได้นะครับอ่ะต่อไป Abyssal m a m a s นะครับผมเป็นพลังความมืด AOE นะครับผมไล่ผู้เล่นแต่ตำแหน่ง 1 ครั้งนะครับ Shadow Damage 5 รอบนะครับแล้วก็ทำลาย Mass ให้ราบนะครับรวบรวม Mass แล้วเข้าสู่สถานะ Visible อีก 1 ครั้งนี่เลย อันนี้จะเป็นครั้งที่2นะครับที่มันจะล็อกเลือดแล้วก็ทำ damage นั่นเองนะครับรอบที่2นะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นยกดาบขึ้นมานะครับตีศัตรูเกิด Shadow P Damage นะครับสุ่มผู้เล่น 3 คนนะครับ Soul Shackle ถูกเชื่อมต่อนะครับกับ Abyssal Knight นะครับผมและทำ damage ต่อเนื่อง 10 วินาที ไอ้เจ้าโซ่นี้นะครับสามารถวิ่งออกได้นะครับมันดึงเหมือนพวกเดคูล่าถ้าเกิดใครเคยลง EC นะครับพอโซ่ขาดปุ๊บก็คือจบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับคนที่โดนดึง 3 คนก็แค่วิ่งหนีออกมาให้ขาดไกลพอเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีอัญเชิญนะครับมอนขึ้นมาด้วยนะฮะก็จะมีมอนที่เดินเข้าวงมาประมาณนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผมมองว่าค่อนข้างจะง่ายสุดเพราะว่ามันก็เป็นตัวแรกเนาะคุณผู้ชมนะครับแค่ว่าต้องยื้อ phase ให้ได้นะครับผมก็จะใช้ combo ตัวของจำนวนฮิตนะครับแล้วก็ยื้อสัก skill หนึ่งอะไรก็ได้นะครับส่วนตัวผมจะไม่เลือก buff ที่มันเป็นทำให้มอนถึกขึ้นมอนตีแรงขึ้นพวกนี้นะครับกลมๆกับกางเขนผมจะไม่เอาเลยนะครับก็อาจจะใช้พวกCC นะครับไฟเผาน้ำแข็งแล้วก็ใส่การ์ดไปแก้เอาก็ได้ ส่วนตัว buff 3เนี่ยอาจจะใส่เป็น ตัวของมอนตายแล้วมอนเก่งขึ้นนะครับแล้วก็ตัว heal ก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวก Stormy Knight เนี่ยอย่างวิเนี่ยมันยิงลมด้วยกันใช่ไหมครับมันจะ heal Stormy ไม่ควรจะเลือกนะครับอย่างตัวเนี้ยเป็นม้ามันไม่ได้มี skill โดน dark เนาะก็สามารถเลือกได้นะครับให้มันครบ20แต้มก็พอไปลุยกันเลยมาลุยกันนะครับคือผมอ่าน skill รวมๆให้แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยอาจจะเห็นไม่ครบนะครับอ่ะเนี่ย รวบรวม My Mass นะครับผมก็ให้มันวิ่งเข้ามาที่วงก่อนอันดับแรกนะครับแล้วก็รุมยำมันไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ผมตายเหมือนผมจะลืมใส่ skill กับมารูนเดยังใส่ลดเลือดอยู่เลย oh my god นะครับ อ่ะเนี่ยก็จะมีลูกน้องนะครับเรียกออกมาแล้วก็รอมันเดินเข้าวงนะครับมันเปิดวงอมตะอะไรประมาณนี้เราก็แค่หลบ skill นะครับเนี่ยปาดปุ๊บหลบเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีเสาตัวนี้ขึ้นมานะครับ เนี่ยให้เข้าไปใกล้ pillar โดยที่สุดก็คือต้องลากเข้ามาในวงนะครับ เข้ามาสีน้องเปิดอมตะอีกนะครับ โอเคแค่นี้นะฮะแล้วก็ไล่ตีไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนตุยไม่เป็นไรครับเราแบกเองนี่แล้วก็ตืบมันไป เนี่ยเห็นไหมโดนคล้องนะครับมันจะเป็นโซ่อย่างนี้เนี่ยเราก็ดึงออกครับม้าจะเดินตามเนาะเราก็ดึงออกนะครับเพื่อให้มัน ไม่โดนเอฟเฟกต์ของนี่ตัวบอสนะครับแค่นี้แล้วก็อมตะรอบสองนะครับแล้วก็พามันกลับมาที่เดิมก็ได้นะครับ โป๊ะเขาให้ม้ามันปาด wave เป็นรูปพัดก็ไม่เป็นไรช่างมันอมตะหายก็กระทืบต่อนะครับจริงๆคือตัวบอสมันไม่ได้มีอะไรมากคุณผู้ชมเอาเพื่อนตุยหมดแล้วเกิดอะไรขึ้น อมตะมาแล้วครับรอบสอง เข้าไปใกล้ๆนะฮะอันนี้ผมไปชุบพระก่อนดีไหมว่างไม่เป็นไรครับตีไปเลยนี่ม้าพุ่งอันนี้คือม้าพุ่งครับก็แค่หลบนะฮะ โดนไปทีนึงแต่ถ้าเกิดเป็นพุ่งใน Dark Lord นี่คือเดือดอยู่นะคุณผู้ชม นะครับแล้วก็ตื้มมันต่อครับพออมตะหมดก็จบแล้วไม่มีอะไรจริงๆก็ปกติพระไม่ตายนะครับอันนี้น่าจะลั่นโดนอะไรตายนะครับแต่ว่าผมเองเนี่ยที่โยนเพราะว่าผมดันใส่ rune ลดเลือดมาลืมมาออกเพิ่งล่าบอสเสร็จนะครับผมเปลี่ยนแป๊บนึง ใช่ไหมใช่เลยว่าแล้วใส่ Choice Mace มาทำไมนะครับ oh my god เอาที่มัน safe safe ต่อสังคมและทีมหน่อยนะฮะต่อไปตัวที่2นะครับ Stormy Knight ตัวนี้ผมว่าถ้าใครเพิ่งมาถึงเนี่ยแอบค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าเงื่อนไขมันเยอะนะครับ Stormy Knight เนี่ยคือมันจะหนาวเย็นใช่ไหมคุณผู้ชมคือเราต้องคอยเติมไฟจุดปล่องภูเขาไฟตรงกลางเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะลดเอฟเฟกต์ของมันแล้วก็ตอนใกล้ตายเนี่ยมันจะมีพายุหมุนนะครับทอร์นาโดออกมา2ลูก3ลูกพวกนี้นะครับคือเล่นเหมือนตอนเล่นลูกลมสมัยซีซั่น1เลยคือพยายามให้เพื่อนเนี่ยลากลมออกไปนะครับไม่ให้มันมาฝังที่ตัว damage dealer เรานะครับไม่งั้นเลือดจะลดเรื่อยๆนั่นเองนะครับเนี่ยเห็นไหม Stormy Knight จะเปลี่ยนเป็นแวดล้อมเย็นจัดนะครับผมถ้าไม่จุดไฟให้ร้อนให้อุ่นขึ้นเนี่ยเราจะ slow นะครับนี่เราก็ต้องคอยเติมนะครับจุด bonfire ก็ทำให้พลังชีวิตลดลงนะครับเรื่อยๆคือมันเต็มปุ๊บเนี่ยมันจะไหลลงเรื่อยๆคือมันจะเย็นลงเย็นลงนะครับอย่าให้ bonfire ดับลงแค่ไปคุยกับมันก็พอแล้วนะครับแล้วก็มีพุ่งอันนี้ Frost Path เหมือนนั่นเลยในบอสนะครับทอยชั้น2เลยคุณผู้ชมอันนี้ same same นะครับแล้วก็มีพายุหิมะนะครับอันนี้ก็พยายามลากที่ผมบอกนะเป็นลมนะครับมี Storm Gust นะครับทำ Water Damage ออกอย่างต่อเนื่องก็อาจจะหลบวงหน่อยก็ได้นะครับอันนี้โคทัสนะครับทำ damage น้ำรุนแรงนะครับหนึ่งคนนะแล้วก็ติด Deep Freeze แล้วก็ตุยได้นะครับก็ใครที่ติดอยู่ก็ฮิวย้ำๆเข้าไปอันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรครับใครโดนปุ๊บก็พระฮิวยัดซึ่งก็เป็นปกติของพระอยู่แล้วหรือว่าอาจจะใส่พวก OC ปลอมกันตายมาก็ได้นะครับ Summon Ice Monster ก็มีลูกออกมานะครับแล้วก็ฆ่ามันไม่มีอะไรนะฮะ Summon Marine นะครับเหมือนกันก็จะมี Marine นะครับตัวของแมงกะพรุนเนาะออกมาก็คือฆ่ามันนะครับก่อนที่มันจะระเบิดนั่นเองนะครับจบแค่นั้นนะครับแล้วก็มี Ice Tornado เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นลมพายุ ออกมาหมุนๆนะครับก็พยายามลากหนี หลักๆเลยก็มีคนที่ จุกไวๆนะครับเอาลมออกไปให้เพื่อนเล่นเหมือนลูกลมเลยแค่นั้นคุณผู้ชมแล้วก็คอย จุดเติมไฟนั่นเองนะฮะไม่ให้มันเย็น ผมเลือก buff แป๊บนะครับก็จะเลือกเป็น ตัวลูกนะครับตัวนี้ก็ได้นะถ้าเกิด normal attack นะครับของบอสมีโอกาสกระตุ้น damage ก็น่าจะไหวอยู่นะครับ2 2 2ผมจะไม่เอาพวกบอสถึกแล้วก็บอสตีแรงไปนะครับเพราะว่าเราเน้นจะยื้อชีวิตเนาะให้เรารอดนะครับไปลุย let's go มา Stormy Knight เนี่ยนะครับเดินขึ้นมาตรงกลางมันจะมีตัวของนี่เลยครับภูเขาไฟนะเป็นเหมือนคบเพลิงอะนะฮะแล้วก็จุดก่อไฟไว้แล้วบอสจะออกมานะครับแล้วก็มีวงความอุ่นอยู่นะครับส่วนตัวผมจะลากบอสไว้ขอบๆนะครับเพื่อให้เพื่อนเห็นว่าอาจจะมีไฟอันใหญ่อยู่ไหมเนี่ยเห็นไหมเลือดไฟมันจะลดตลอดเวลานะครับต้องให้เพื่อนไปเติมไปคุยหรือว่าใช้ skill ไฟนะครับผม ตัว Stormy Knight เนี่ยมันเป็น demon นะคุณผู้ชมต้องบอกก่อนนะครับมันไม่ใช่ formless เหมือนบอสข้างนอกนะใส่การ์ดเดียวกับมาดามตะกี้ได้เลยนะครับเน้นให้เพื่อนเนี่ยมีชีวิตรอดนะครับเพื่อที่จะลากลมนะเห็นไหมมันจะมีน้ำแข็งเกาะเอยอะไรเอยเนี่ยลมมาแล้วนะครับอันนี้ต้องลากแหละเพื่อนต้องลากแหละนะครับแล้วก็คอยจุดไฟมีเพื่อนเติมไฟให้อะไรให้นะครับแล้วก็ลากลมให้ตัว damage เนี่ยก็ยืนไปอันนี้ลมมาแล้วนะครับลมมาก็นี่เพื่อนลากไปแล้ว Knight ขี่จะเป็นแอด Knight ก็ได้ครับนี่แล้วก็ลากไปที่เหลือก็ยืนตีไปครับเนี่ยมันก็จะชิวๆนะครับ โอ๊ยโอ๊ยลมมาอีกแล้วอึ๊บอึ๊บอันนี้มันโดนผมแต่ว่าได้อยู่ ประมาณนี้ประมาณนี้คือถ้าเป็นงานพอเนี่ยมันก็จะเล่นเหมือนเจ้าตัวลมเลยคุณผู้ชมนะครับสมัยTOC แรกแต่ว่าลมของเก่ามันง่ายหน่อยเพราะว่ามันไม่เดินเนาะแล้วก็มันไม่มีเงื่อนไขต้องจุดไฟด้วยนะครับต่อไปตัวที่3นะครับวาไครี่ขาวนะฮะ อันนี้เล่นเหมือนน้องน้ำสมัยซีซั่น1นะครับมีการล็อกนะครับลีลาอมตะ2 wave แล้วก็มี summon ลูกออกมาครับจากซ้ายและขวาของจอนะครับไม่ได้3เลนนะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับก็แบ่งกัน def นะครับอาจจะเป็นพระตรงกลางแล้วก็มี damage 2ซ้ายมือนะครับ damage 2ขวามืออะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะมีCorrupted Bakery นะครับมาปุ๊บก็คือตัวนี้แหละนะฮะแล้วก็นำคาถาปักพื้นปล่อย wave อันนี้ก็อะไรที่มันเป็นวงก็หลบๆไม่มีอะไรมากผมไม่ได้เล่นอะไรเยอะนะครับวงมาคือหลบวงมาคือหลบอย่างเดียวนะเนี่ยปักพื้นแล้วคือดูคำแนะนำเขาดิ ไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้นนะครับ move to invade นะครับผมก็คือหลบหลบพื้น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 หมดเลยเห็นไหมหลบพื้นอ่ะอันนี้นะครับจิตสำนึกที่อ่อนแอของ God of War นะครับเข้าสู่ความโลภดึงพลังไปยังกองแห่งความมืดอ่ะอันนี้ลูกบอลพลังงานเนี่ยจะเป็นเฟส2นะครับที่เป็นเม็ดเม็ดเหมือนเราลงดันโอซิลิสที่เป็นเฮลฮามนะครับที่มันจะต้องเอาตัวไปรับเนาะไม่ให้แบบคนที่กดเสาตายอะ same same นะครับอันนี้ก็ฮิวให้เต็มนะครับคนที่โดนพลังความมืดมิดนะครับอันนี้ก็ Shadow Orb หลบหลบหลบอย่างเดียวหลบอย่างเดียวคือมันมีแค่นี้คุณผู้ชมหลบ skill ที่พื้นนะครับแล้วก็ทำการตีลูกอย่าให้มันเข้าไปไม่งั้นมันระเบิดนะครับ phase แรกจะเป็นค้างคาวเนาะ ผมเลือก buff แป๊บนะครับตัวนี้มันเป็น holy จริงๆก็ ไม่ต้องเอาก็ได้ไอ้ลูกตาย damage เยอะนี่ไม่เอาเพราะว่าลูกมันเยอะนะผมก็ไม่ชัวร์นะ เอาแข็งไปนะ slow ฟ้าผ่าฟ้าผ่าก็เสียวๆเนาะ ฟ้าผ่าโอ้โหแต่มันต้องเลือกเยอะซะด้วยเดี๋ยวตัวนี้ buff วันนี้ไม่ค่อยเป็นใจไม่รู้จะผ่านไหมเอาอันนี้ขึ้นไปก็ได้ เอ้ยเอาไปลุ้นหน่อยอ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับเลือก buff ของวันนี้นะแล้วก็ไปลุยกันครับผมวาคารี่นะครับมันจะเลือกการ์ดยากนิดนึงคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็น holy เล็กนะครับผมแล้วก็ angel ฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือใส่ออกสเกลนะครับแน่ๆหนึ่งแล้วก็ผมก็ใช้การ์ด damage ทั่วไปอย่าง Dark Priest ที่มันเพิ่ม magic damage นะครับเพื่อ รีด damage ให้มากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็สกรรมไปครับผมลุมยำลุมยำแล้วก็อะไรมาก็หลบนะครับอ่ะ 75% จะล็อกครั้งแรกนะครับเนี่ยเริ่มหวาดกลัวนะครับ phase แรกเนี่ยจะทำการเรียกเป็นค้างคาวนะครับนี่ไม่รู้ว่าวาเคลี่หรือแดคูล่านะอันนี้เหมือนมากนะครับแล้วก็แบ่งฝั่งนะ 2-2 นะครับช่วยกันตีคือค้างคาวเนี่ยมันเข้าได้บ้างคุณผู้ชมนะครับมันก็จะระเบิดตึ้ม คิดว่าไม่ได้แรงมากนักนะครับอาจจะไม่ได้ one hit นะก็พระต้องรีบฮิวขึ้นมานะครับเนี่ยผมก็อยู่ฝั่งขวาใช่ไหมเพื่อนๆอยู่ฝั่งซ้ายเห็นไหมคุณผู้ชมนะครับก็อาจจะแบ่ง 2-2 ช่วยกันเคลียร์นะครับถ้า damage ถึงอะไรถึงก็ไม่ได้ยาก มากมายนักนะครับเรียบร้อย ฝั่งซ้ายอ่ะก็ไปช่วยฝั่งขวาเพื่อนอะไร2ตัวยิงตุ้มตุ้มตายอ่ะตีต่อนะครับวงอะไรมาหลบวงอะไรมาหลบแค่นั้นเลยนะครับผมเจ็บอยู่ไม่รู้ว่ากดดอกฮิวไปก่อนนะครับ ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปอะไรเลื่อนรถก็ฮิวโอ้โหผมโดนอะไรก็ไม่รู้ ยิงเข้าไปนี่วิมันจะมี skill เจาะนิดนึงนะครับใส่เฟืองแดงมานะมันจะชนะธาตุได้นะครับอ่ะมาแล้ว phase 2เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็หวาดกลัวอีกแล้วนะครับแล้วก็จะเรียกเป็นเม็ดนะครับมาทั้งสิ้น2ฝั่งเหมือนเมื่อกี้เลยแต่เป็นเม็ดโอซิลิสเฮลฮามเนี่ยคุณผู้ชมตัวอย่างนี้นะครับเป็น Dark Orb นะอันนี้เผื่อใครมีโป้งมีปั้นเนี่ยก็เคลียร์ได้นะครับเผื่อแบบคิดว่าเพื่อนไม่ไหวไงอย่างผมเวลามาแบกนะครับน้องๆในกิลเนี่ยก็อาจจะต้องลงปั้นเคลียร์ช่วยเนาะไปก่อนส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าบางทีเราอาจจะไม่ไหวนะครับในตอนนี้เพราะว่าตัวของแต้ม TOC เองเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงนะครับเนี่ยมันมาแล้ว Dark Orb มาแล้วอึ๊บอึ๊บอึ๊บช่วยกันตีช่วยกันตีโอ้เยอะมาก เยอะมากไหวไหมไหวไหมเอ้ยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วรอดอยู่นะครับใครยังไม่ไหวเนี่ยไม่ต้องฝืนกันได้คุณผู้ชมนะครับก็อาจจะลงแค่2ตัวแรกไปก่อน7วันก็14รอบแล้วนะครับแล้วก็อาจจะไปลงหาสักรอบนึงก็ไม่ได้แย่นะเพราะว่าก็ถือว่าได้ของเยอะอยู่แค่ว่าต้องลงทุกวันนะครับอ่ะโอเคผ่านเรียบร้อยอันนี้ก็มีปั้นช่วยเนาะมันก็อาจจะง่ายขึ้นหน่อยนั่นเองนะครับผมอุ้ยอุ้ย แจ่มแจ้โอ้โห นี่ฮะอาวุธแดง โอ้ my god ตึงแล้วไนท์คนนี้อ่ะลงสดก็3รอบก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอบที่4ผมไปดูที่ผมไลฟ์นะเพราะว่าอันนั้นคือการลงครั้งแรกแล้วก็สนุกมากนะครับผ่านด้วยนะอ่ะเดี๋ยวไปดูรอบที่4ของวาดัมฮาร์ดกันครับผมตัว skill ของวาดัมฮาร์ดเนี่ยนะครับก็หลักๆมันจะเป็นการปักเสานะครับแล้วก็สร้างโซนพื้นที่ประมาณ5เสามั้งคุณผู้ชมนะฮะคือบอสมันปักปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะมีวงดำๆเนี่ยขยายออกมาเรื่อยๆนะครับคิดภาพตอนเราเล่นบาร์โฟ EC สมัยก่อนที่มันจะแบบเป็นบ่อเลือดตอนตัวใหญ่อะไรเงี้ยและพื้นที่เนี่ยจะถูกจำกัดไปเรื่อยๆนะครับมี2ทางคือต้องตีตัวของคาถาที่มันปักเนี่ยหรือว่าเสาทิ้งนะครับหรือเราจะ move ออกมาจากวงก็ได้ไม่งั้นเนี่ยจะโดน damage dot แบบต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับตอนที่ผมเล่น hard เนี่ยผมเคลียร์เสาทิ้งได้เลยเพราะว่ามันยังเคลียร์ง่ายอยู่นะครับแต่พอเล่นตัว Nightmare เนี่ยด้วยความที่ค่ายังไม่ถึงเนาะผมก็ต้องลากตัวเองออกมานะครับเพราะว่ายืนแช่ไม่ไหวแล้วก็ตีเสาทิ้งไม่ทันลากออกมาตีข้างนอกแล้วฮิวอัดดีกว่านะครับแล้วหลักก็มีแค่ประมาณนี้นะครับแล้วมันก็จะตีเรานะครับก็หลบ skill เอยเอาพระฮิวยัดเอยนะครับก็เดิมๆไม่มีอะไรมากนะครับนี่ก็จะมีดีดออกด้วยนะครับแล้วก็นี่ damage จากสายฟ้าสีดำประมาณนี้ก็พระฮิวไปครับไม่มีอะไรมากคือผมเล่นฮิวอัดจนชนะนะครับเน้น ลากออกจากวงดำพอใครจะตีเสาทิ้งก็ได้ครับผมอันนี้แล้วแต่ความสามารถนะมาดูวันที่ผมผ่านครั้งแรกกันบ้างนะครับซึ่ง เล่นใน stream นะแล้วก็ไม่คิดว่าจะผ่านนะครับ buff ก็ประมาณนี้นะครับสามารถดูกันได้แล้วก็ลุยเลยครับรอบนี้ใช้2พระนะครับคุณผู้ชม
ไปทำอะไรที่
มาช่วยกันฮิวอัดมาลุยกันนะครับ
ดาบคือเราต้องลากอยู่มุมแล้ว
รอบนี้เป็นรอบที่ผ่านครั้งแรกเลยครับเดินเข้ามาเจอวาปุ๊บนี่ฮะเราก็ยิง
ไม่งั้น จังหวะที่เราเดินลากอ่ะ ไอ้วงมันจะเลื่อน
เรียกมันมานะครับ skill อะไรมันได้ลงพื้นคือหลบให้หมดนะครับไม่งั้นขิดแน่นอนนะครับคือมันแรงมากเนี่ยมันจะปักตัวของดาบนะครับแล้วก็วงดำๆมันจะขยายขึ้นนะครับปกติเนี่ยเราสามารถ
อ้าวตายตั้งแต่แรก มาค่า 90 แล้วเหรอโอ้
อันนี้ลาก
เคลียร์
หลบ
ได้เลยเนาะ
นี่หลบได้
ตัวของเสาได้เพื่อให้วงมันออกนะครับพวก 3 แฉกอย่างเงี้ยคือ
ตัวกล้องช่างมันผมเล่นได้แค่ตัวเดียว
เออ
อย่าโดนนะครับ
หลบ
ดาบเดียวขิดแน่นอน
เออไอ้เขาแบบ
ทุกเส้นเอาวะจุก
เนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่มันยิงครับเลเซอร์คือหลบให้หมดนะ
ดัง
นี่ hit and run
ครับพื้นแดง
ได้พาสองคน
นะแล้วผมจะเน้นจุกไปเรื่อย
เออมาดิ มาดิ
นะครับเพราะว่า
อันเนี้ย
เจออุ้ย
เราไม่มีความ
ก็คือเล่น
นี่ไงล่ะ
สามารถในการยืนได้ด้วยตัว
ชุบพระชุบพระคุณโนชุบพระ
เป็นไง
stat เอยด้วยค่าเอยเนี่ยเราไม่ถึงนะครับเนี่ยพระผมคิดไปแล้วหนึ่งนะครับ
ดู
นี่ฮะ
ดูเวียน่าจะไม่ไหว
อ่ะ นี่รีบทำลาย
เพราะว่าถ้าโดนเพราะว่า skill อันเนี้ยเป็น skill ที่แบบ
คาถาสีดำนั่นซะจริงๆมันให้ทำลายใช่ไหมครับแต่ว่า
ล็อกทุกคน
ผมจุกออกแล้ว
ถ้าเขาโดน
คนตาย
ผมหนี
วงเดียวตายเออ
ครับลากหนีอย่างเดียวเพราะว่าเราเข้าไปตีไม่ไหวคือค่ามันน้อยแล้วตี
ตาย เราก็ตายเรื่อย
ขอบดได้ฮะขอบด
ตัวเสาเนี่ยยากมากนะครับจนเราโดน damage dot เนี่ยตายก่อนนะครับเนี่ยมันจะกลืน
เอ อวงมันกำลังกลืนกลิน
ขอบด
กินเรานะผมก็เลา
ไม่มาข้างล่าง
เอาตรงนี้ได้
บนหรือล่างวะ
ะ ไปเรื่อยครับเนี่ยเรียกมามันจะอยู่นะครับเนี่ยติด
ผมจอยอยู่ไม่รู้บนหรือ เฮ้ยมันทำอะไรมัน
โล่เนี่ย
นี่แน่โดนไปทีสี่
ติดโล่อยู่มันถึกมากยิงไม่เข้า damage ผมแบบแทบไม่เข้าเลย
อันเนี้ยคือถ้าดูจาก damage ที่เราทำอะไว
นะแต่เรามี2พระนะครับเราอัด2
เอาวะ
เอา
พระไปเรื่อย
ที่ก็คือ
เรื่อง
ครับนี่ฮะ
เราต้องไม่ตาย
แล้วก็ยิงเรียกมาอันนี้
เอ้ย
ใช่แต่มันจะมีตายก็คือจังหวะที่มัน
คือบอกเลยว่าไม่ไหวก็อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันก็ได้นะครับ
เฮ้ย
อะไรเงี้ยอาจจะต้อง
ลงแค่ week ละ 3มันก็ครบ 15แล้วนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ออกไป
5วันนะ
เฮ้ย
ไม่ต้องฝืนนี่ผมอยากลอง challenge ดูนะครับ
ดูเวียสู้
เนี่ยพระคิดไปอีกหนึ่งนะครับ
ดูเวียชุบ
นี่ขนาดพระ550,000นะเนี่ยมันก็ลากมาครับ
ดูชุบพระ เฮ้ยมาเป็นงานอยู่
นี่ลากมาแอบซึ่งมันติด
เราไปด้วยกันไปได้ไกลไอ้เหี้ยติดขอบปะเนี่ย
ขอบ map แล้วนะครับตรงเนี้ย สีฟ้าเนี่ยมันจะติดขอบ map
ใช่ครับติดขอบ
เหี้ยเคติดขอบแล้วมา
แล้วนะครับซึ่งผมไม่มีที่ยืนเลยนะครับ แต่เหมือนมันจะไม่ปักเพิ่มคุณผู้ชมดูดิ
ซัดกูนี่แหละกูนี่แหละเด็กเวน
คือเหลือที่นิดเดียวอ่ะผมก็ยืนอัดตรงนี้แหละครับ
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่
แปลว่า
คือขอแค่ไม่ยืนบนพื้นดำมันอ่ะแล้วก็
ไม่ไหวแล้ว
ฮิวอัดไปเรื่อยๆนะครับ ก็โอเคแล้วนี่ฮะผมก็ลง damage อะไรเท่าที่ลง
มีอัดเดียวฮิวอัดเดียวฮิวอัดเดียว
ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ได้พระก็ฮิวไปเรื่อยๆครับ คือ
เอ้าไอ้เหี้ยอันติลงปั้นเสร็จมันอมตะไอ้เด็กเหี้ยนี่
ชุบมันเหลือแค่หนึ่ง นะครับ แล้วก็ แอบอยู่ข้างๆ แค่นี้เลยนะครับ แอบแล้วก็ตีขอแค่อย่ายืนในพื้นดำพอ
เอ้ยมันโง่มันโง่มันงงมันงงมันบอกไม่เคยเล่นวง
ในกรณีที่เราตีตัวของเสาทิ้งไม่ไหวเพื่อเคลียร์พื้นดำ
แคบเกิน
ฮิวอัดอย่างเดียวครับอัดอย่างเดียว
เนี่ย นะครับเราก็แค่ลากไปแอบ
ไม่รู้ตีอย่างเดียว
นะครับ แล้วก็ไปยำมันได้เลยครับ
ดิ
มันก็
มันดูดเลือดเปิดไม่รู้เลยวะ
ไม่ได้ตีแรงมากนะครับ ผมก็ไม่ได้คิดกันเหมือนตอนแรก
อมตะอยู่
ด้วยอะไรก็ไม่รู้ฮะอาจจะแบบ
อ๋อไอเด็กเวน
skill มันไม่ได้ไล่หรืออะไรก็ไม่รู้แต่ว่าดูดิผมก็ยืนตีอย่างเงี้ยครับกับพระ2คนนะฮะไปเรื่อยๆนะครับมันก็
เอ้ยเรื่อยๆเรื่อยๆมาเรียง ฮึบฮึบ ฮึบ
เข้า phase อะไรไปเรื่อยแต่มันจะมีจังหวะที่เจ็บๆนะมันก็มีนะ
เฮ้ยโอ้โหไหลเป็นน้ำไหลเป็นน้ำทำไมกูไม่ปั้นตอนนี้วะเฮ้ยจะขิดจะขิด
เนี่ยมันก็แรงๆอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยผมก็หาที่แอบแล้วผมก็กดดอกเหลืองช่วยกันสู้นะ
ฮึด ฮึดฮึด กดดอกกดดอกกดดอกด้วยเฮ้ย
คือบางทีมันก็แบบเลือดมันจะวูบเอาอะดูดิปุ๊บปุ๊บ
กูคลิกดอกกูคลิกดอกรัวๆ คลิกรัวๆไม่รู้คลิกกระดอกเลือดเต็มกูคลิกเอาดิมาดิ
เราก็ไม่รู้ว่ากดดอกรัวๆนะครับ ถ้าเราฆ่าเราเยอะเนี่ยอย่าง week หน้าเนี่ยมันก็คงจะง่ายกว่านี้แหละนะครับแต่ตอนนี้มันหนัง
เลือดเต็มกูคลิกไปเรื่อยๆเอาดิ
อันติเฟสจะ
ชีวิตนะเพราะว่าเราฝืนกันไปหน่อย
น่าจะทำประมาณ5
นะครับ เห็นไหมจาก 50 เปอร์หรือ
เนี่ยครับเฟสสุดท้ายแล้วเฟสสุดท้ายแล้ว
30 เปอร์แล้วนะครับโดยที่ยังไม่ตายอาจจะมีช็อตที่แบบ
ผ่านนี้ได้ก็
เลือดวูบๆบ้างแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบขิดไปเลยเนี่ยฮะมันก็ยืนเออบ้างบางทีครับ
มีน้องในกิล บอกว่านี่เราลง TOC หรือเล่นตลกกันแก้ว
เหมือนแบบปักเสาอะไรเงี้ย
ก็สนุกอยู่แล้ว
แล้วก็ขยายวงนะครับเราก็ไม่ได้สนใจเพราะเรายืนเหลื่อมสุดท้ายที่วงมันไม่ถึงนะ
เฮ้ย เฮ้ยมันโง่มันโง่แต่มันตีไม่เข้าอ่ะตอนเนี้ยมัน
เนี่ยมันก็เอออยู่นะครับมันก็
ใช่ครับมันอมตะเลยครับ
เปิดวงของมันเนี่ยมันก็มี skill อะไรบนพุ้งบนพื้นเนี่ยเรา
เดี๋ยวรอมันระเบิดในจอขาวเดี๋ยวรอจอขาว
ขาวแล้ว
ก็รอดนะครับเราก็รอดตายแต่เราก็ตีไปเรื่อยครับ
เฮ้ย เฮ้ยวูบ
กดเบิร์ด
เนี่ยบางที
วูบวูบ
เบิร์ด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 
มันปลดโล่ออกกลับมามันก็ตีเรานะครับ
วูบวูบไม่ใช่มันนะเรานี่แหละ
แล้ว
แต่พอมันไม่มีโล่ดูดิเลือดมันก็ไหลเป็นน้ำเลยนะครับ
วูบวูบ เฮ้ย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 
เฟสสุดท้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราก็ซัดมันรัวๆนี่ฮะดูพระในเลือดเด้งกันแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสียวมาก
ไอ้เหี้ยถ้ากูไม่ปั้นนะสัตว์เอ้ย เฮ้ยอย่ามันกลางเฮ้ยเร็วคิดใคร
แต่50 เปอร์นี้ก็คือ เราได้เรื่อยๆเลยนะครับ
15 เปอร์ฮิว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 
เนี่ยเราฮิวอัดเนี่ยแล้วมันเปิด วงอัดเท้าสุดท้าย
ฮิวอัดฮิวอัด
ฮิ
เลยครับ
อยู่ฮิวอัด
วฮิวไอ้เหี้ยตีทีละ 600 what the fuck
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วดูดิ damage แทบไม่เข้าเลย
ฮิวฮิวฮิวเอ้ยมันเบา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 
โอ้โห ยืนอัดครับ
โอ้ยยังเหลืออีกเฟสนึง
มันเบา
14 เปอร์นิดเดียวเนี่ยมันกลางโลกอีกแล้วอันนี้ตีฟรีแต่คือ
มันมีกับเฟสเยอะแยะหมดเฟสแกนออเดอร์
มันโดนเบามากดูดิ
ไอ้มันอมตะอยู่ครับมันอมตะ
แต่พอมันปลดโล่ออกเนี่ยมันจะลำใส่เราต่อนะครับเราก็จะตีมันเข้าแรงเช่นกันนะครับอันนี้มันไม่ได้อมตะนะมันแค่โดนเบาลงนะครับ
โอ้โห สาม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มันเหมือนกำลังปักดาบลำ skill ของมันอยู่ให้เราวิ่งหลบหรือตีเสาอะไรเงี้ย
มึงลดสักทีสิวะ สองมึงจะช้าไปไหนเนี่ย
ยังไงเนี่ยเวลา
เนี่ย
หมายถึง
อีกแล้ว
พอ
ที่นับเลยคือแอดออฟจะตายใช่ไหม
มัน วาบขาวปุ๊บเนี่ยมันจะปลดโล่ออกนะครับ
ผมจะตายหาละเฮ้ย
โอเค
เฮ้ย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 
แล้วมันจะโดนแรงมากแล้วมันปรึ๊ดเดียวจบเลยแล้วพาตายพอดีเห็นไหม
จบแล้ว
ได้ยังไง
โอ้ยแย่
ชนะเฉยครั้งแรกเนี่ยได้
วะเนี่ย
ไม่เห็นได้ยังไงเลย
แปนด้วย <laughs> นะก็ประมาณนี้นะสำหรับวาดามก็แนะนำว่าไม่ไหวก็ไม่ต้องฝืนครับช่างมันเถอะเดี๋ยวรอไหวค่อยมาลงนะมันจะตึงๆหน่อยอ่ะตัวสุดท้ายนะครับ
โอ้โห
Dark Lord ผมขออนุญาตนะครับโค้งหน้าโลกมาเอาเพื่อนมาพลัง 404,000นี่เลยจากหน้าโลกมาเลยนะครับแล้วก็ไปลองลงดูเพราะผมลงเองยังไม่ไหวนะครับ Dark Lord เนี่ยหลักๆก็คือจะเป็นการ summon นะครับตัวลูกนะมาทั้งหมดเลยที่มันมีอยู่ก็คือมาเป็นคู่นะครับคู่แรกคือ2ตัวแรกเป็นม้าดำกับสตอมี่นะครับคู่2เป็นวาขาววาดำนะครับแล้วก็มากระทืบเรานะครับ skill ก็จะคล้ายๆที่เราเจอนะครับนั่นคือความยากของมันส่วนตัวคิดว่าไม่ค่อยมีอะไรยากมากมายนะครับแล้วก็ damage มันก็แรงมากๆนะครับแล้วก็ skill อะไรมาก็หลบเนี่ย move to evade คือหลบหลบหลบไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็ skill เนี่ยมันจะเหมือนกับ Dark Lord อ้วงนะฮะที่อยู่ใน map เลยคุณผู้ชมนะครับมี skill สี่เหลี่ยมกรงขังอะไรเงี้ยอย่าไปยืน ตัวของ ขอบสี่เหลี่ยมนะอย่าไปยืนทับอย่าไปเดินผ่านเลยครับเหมือนกันเป๊ะนะฮะเนี่ยมีระเบิดรอบๆเอ่ยมีรัศมีดาบ3ครั้งก็หลบหลบเรื่อยๆครับเนี่ยแล้วก็มีเรียกAbyssal Knight เรียก Stormy นะครับมันก็จะพุ่งเสียบพุ่งเสียบกันเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็มีHowling Wind นะครับของ Stormy Knight นะ skill มันก็จะประมาณนี้ง่ายๆนะครับเน้นหลบอย่างเดียวแล้วก็เน้นเคลียร์ลูกนะครับผมประมาณนี้นะฮะเอาน้องเขาบอกว่าต้องการจะ ลงขั้นแรกด้วยเดี๋ยวผมลงอันนี้ก่อนแล้วกันนะเล่น hard ก่อนเพราะว่าเขาน่าจะให้ช่วยนะครับอันนี้ก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนค่าน่าจะถึงแล้วเนาะในปัจจุบันไม่ค่อยคิดว่าจะติดกันเท่าไหร่แล้วนะครับ งั้นผมเอาเป็น ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อความ ไม่ยากจนเกินไปปะ let's go ผมกดช่วยเหลือนะรอบนี้มา Dark Lord คุงนะครับ อันนี้อาจจะดูง่ายไปหน่อยเนี่ยเพราะว่าของใน hard เนี่ยผมยังไม่ผ่านนะครับไม่ไหวเพราะว่าตัวของ patch ปัจจุบันเนี่ย Hell ยังไม่เปิดเนาะก็ hard เนี่ยเป็นตัวสุดท้ายที่ผม challenge อยู่เนี่ยพอมาปุ๊บมันก็จะพุ่งเสียบปาด wave skill เดียวกับมันเลยนะครับพอเนี่ยเป็น hard มันก็จะง่ายๆหลบเหมือนที่เราเล่นปกติเลยครับ อะไรพุ่งมาก็หลบหลบอย่าไปยืนรับนะครับมันแรงนะ จะได้แบบติดนิสัยด้วยว่ามันอันตรายนะครับเนี่ยพอ2ตัวแรกเสร็จก็เป็น2ตัวหลังนะครับว่าขาวว่าดำนะฮะนี่ก็เคลียร์ไปนะครับ มันก็โหดอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะครับก็ซัดเข้าไปซัดเข้าไปโอเค อุ้ยนี่ขนาดบอกง่ายนะหันมาอีกทีคือเพื่อนขิดหมดแล้วนะครับเนี่ยพอลูกหมดแล้วคือตีได้เลยตัวมันเองจะไม่ได้มี phase ล็อกเลือดอะไรนะครับก็ถือว่าชิวๆไม่ชิวแค่ลูกมัน <laughs> นะครับลูกมันโหดแล้วมันตีแรงนะครับก็ใครไม่ไหวก็ไม่ต้องฝืนนะครับเน้นค่าถึงก็โอเคแล้วนะครับผมอ่ะคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เอาละแพ็กเด้ง เฉยเลยตอนนี้ 10 โมงเช้านะครับขอบคุณคนด้วยที่รับชมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแจ้งเตือนนะครับใครที่ มีคลิปอะไรให้สนใจทำอีกนะครับก็สามารถบอกได้เดี๋ยวมาแนะนำกันนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับเสริมเพิ่มเติมได้สำหรับคนที่มี trick ในการลงหรือว่าผมอธิบาย skill อะไรไม่ครบนะครับเงื่อนไขต่างๆก็มาเม้นแชร์กันได้วันนี้ลาไปแล้วนะครับ Download มาเล่นกันได้นะครับกับ Ragnarok Origin นะครับผมเกมดีที่ทุกคนรักนะครับเจอกันที่พรสี่ครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะไปแล้ววันนี้นะครับบ๊ายบายเจอกันจ้า see you.